วันนี้ข้าสนิทกันนะกินกันบ่
เหนียวด้วยเนี่ย
เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำนี่
เดี๋ยวหายอดสวยๆไงนี่ไงบานได้อยู่นี่ เอาละเอาละยางดีกว่ามันอันตราย นี่มันแมนบ่นี่ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้วนี่
มีผักขมอยู่ป่าหนึ่งก็แย่งกันได้ดิ มันโดนหลายมันเถ่าเนาะ ธรรมชาติมากเลยนะหอยแมงกินยังมีเลยนะ
ถ้าคุณหลายทั้งสี่บ่ค่ะลูก
เอาแม่ซอยกันมันจะได้ ลวก ไปล้างมือด้วย
ลวกหน่อยลวกเลยหนึ่ง
อันนั้นนะ ปลาทูน่ะก็แกะกินเลยปลายำปลาทูบอกเมียงบอกกับห่อหมกเมียงกิน
ตอนนี้สามคนพี่น้องครับ ร่วมด้วยช่วยกัน
เพื่อนหนึ่งคลิป ถือกระถือกับภาษาผมใช้ไก่ งามเนาะสีงามเนาะ
ดีเลยล่ะ
ผักขมเดือดจวดจวด ลวกเดาสีก็ยังงามอยู่เด้
หอมเลย หอมเม็ดเดียวนะ กินเม็ดเดียว
มันก็กินเฉพาะตัวมันนะ ของกินเพียบพี่น้องในสวน ส่งบุญ จะแนวกินได้พี่น้องเลย บ้านสวน ของในสวนในสวน โจรลักเบิด เบิ่งมันบ่อน ปกติมันสิสู้วัดเลยเด้ตอนที่ไม่น้อยอยู่นะ
มันมาจากไหนก่อน โอ้ยมันเก็บขี้ยาง
บักมี่เขาก็ลักเด้พี่น้องเขาเอาเมิดมาให้ก็สวนส่วนตัว ต้นคงต้นคาของกินมันเขายังไม่ได้มาตัดเขาตัดตอนแรกมันก็เลยเฮาเข่าบ่ได้เด้ที่เพิ่นพุ่นนะสุดพุ่น10 กว่าไร่ทั้งหมดนี่ เห็นบักอันนั้นบ่บักอัน ปักแป๊กอะบักอัน
นั่นเดมันกินหมดล่ะอัน
นี่แม่มันสุกอยู่นี่
ใส่มันกินหมดแล้วเอายังได้อยู่มันยังไม่กิน
นี่แม่บักโป่งแปะนี่ นี่บักทงเท่งบักโป่งแปะนะ
พี่ มันกินมาด่านทั้งบุญ
มีอยู่ลูกถ่ายได้ บักทงเท่งน่ะ
ดีหวานมากเลยอ่ะ
หวานบ่ แต่ก่อนสิมีกระท่อมอยู่นี่หลังนึงนะคะ ตามหลักนะบ้านหลังนี้นะสิอยู่พุ่นอยู่ริมสระพี่น้องแต่ก่อนพอสิปลูกต้นตึเฟื่องฟ้านี่แต่ก่อนนี่อู้มีแต่คนจอดรถข้างหน้านี่สิเป็นจนเขาเอิ้นว่าอันสวนเฟื่องฟ้า
ทุกซอยเลย อันนี้ เออเหมือนกันหมด
อยู่หน้าวัดสำโรงเกียรติหรือวัดหลวงพ่อตาตนนะคะ วัดหลวงพ่อตาตนวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ในเมืองขุนหาญ กินตำกรวยนะวันนี้กินตำกรวย ไปเก็บมาจากต้นเลยนะมะเขียน่ะตำกรวยจ้า
ตำกรวยจ้ะกรวย อันนี้ตำส้มตำจ้า
เหรอ
ปูปลาร้าตำกรวยทีหลังนะคะนะกรวยเหี่ยววันนี้ไปตานีเหี่ยว
เอียงล่ะ
กุ้งบอล
เมนโบ
อ๋อเป็นขายแล้ว มันลงของกุ้งเขาขายเออเขาเดี๋ยวพวกเนี่ย
อาเจเรามาหาอาเจกับอาแม่แล้วนี่ พูดนะ
เราเอาหัวออกเลยนะ
ครับผม
พูดเป็นระดับผู้บ่มี
เจ้าอาวาสจะทาสีอยู่ดิ ท่านพี่
มาหาอาแม่อาแม่ อุ้ยตอนนี้โทษแห้งเนาะ หลายปีเลยเด้นี่ เต้มเห็นโรงเรียนขอวสป่ะนี่
เห็นนี่เด็ที่ไปที่หลังใกล้
ตระกูลเฮาได้เรียนได้ตระกูลเฮาได้เรียนขอวสนะ
เขาสิอันนั้นใช้น่ะเจียวอันปักถูกอ่ะ เขาสิปักทุ่ม
ปักลงคางดินก็ได้ ปักคางกระถางช่วยชวนชมก็ได้ เออเพราะเฮาบ่มีตัวเสียบ จุดเทียนไว้หันแต่ว่าไหวแล้วเฮาเอามาปักชวนชมชวนชมตั้งแต่ แม่น้อยถ่ายคลิปแม่น้อยถ่ายใหม่ๆหลายปีเลยเป็น10 ปีเลยนี่
เอาเทียนมา แม่กำลังกดหมด นี่เกิดที่กองอะไร ไม่น่าติดตัวนี้นี่เย็นเลย
ตามติดไม่ใหญ่น้อย
ตามติดการจุดธูปนะคะ
นี่เดี๋ยวมาคำป
ต้อง10-20 ปีนะต้นเนี้ย
ของ
ใส่ระบาด
ให้แม่เพิ่นน่ะ
เดี๋ยวก็จะมา
เด้อลูกสาวเจ้าสามสาวหลานชาย
มา ลูกสาวหลานก็มาเด้อแม่เอ้ยพี่
ออกบ้านจะทำหลานเจ้าผู้หนึ่งแม่เอ้ย
พอไปละ ถูกร้อยหมด
พ่อไปหมด
พ่อร้อยหมด
พ่อหมดแล้วบ่ต้องห่วง มันเป็นห่วงก่อนแล้วก็ต้องห่วงเฮาอยู่ดีดึงเขาไว้ซื่อ
แล้วมันก็จะไปด้วยกันเอง
ๆบ่
เดี๋ยวเฮาก็สิส่งเพิ่นไปคือกันนี่ล่ะ
สั่นจะดึง
ถูกต้องกันได้ยาก
แม่นะ ไม่
เฮาสี่คนสี่คนเอาใช่นี่หว่า
ตาลืมนะ
ตามสบายไม่ใช่หลาน
บอให้ทายอยู่เจ้าของกระ
ขึ้นนี่กูเป็นแล้วล่ะ
เครียดบ่
เครียดอะไรยัง
เบิกท้องตา
โอ้ยยืมตุ้มหูจะคางนะอีแม่
สวยสวย
เนาะ
มันเทียนมีบ่ช่วงนี้
บ่มีเลย แต่มื้อนี้วันอาทิตย์น่ะ
บักคงบักเข่งเนาะตะกี้เนาะมันจะต้องมีบักเข่ง มีกอยมีมันเทียนค่ะขายเป็นของที่ว่าเพิ่นไปขุดหาอยู่ในป่าหามาขาย
ตามอันนี้มันล่ะค่ะ
ตรงนี้
แต่ว่าอีกหน่อยก็คนจะเยอะเยอะแล้วก็เยอะมากด้วย อันนี้มาจากที่ไหนคะ
จากไอ้ในอำเภอค่ะ
บ้านอยู่ในคุณหารนี่แหละจ้ะ อันนี้ต้นอีหยังพี่น้องอย่าว่าต้นนั้น อีหยังก็ กระเจียวว่าแม่นเนาะ
เราที่มาเลย
เย้เลยค่ะมันแห้งมากค่ะ
อีหยังล่ะนี่
ขี้เพิงจ้า
ขี้เพิงค่ะน้ำเพิง บักคออยู่บ้านก็บ่ได้กินพกมาว่าหยังย่านของเสียบ่กล้ากิน
มันฮ้อน
แบบหัวก็มีได้จ้านะ
มันจังไดบ่ทันได้บีบบ่
บ่จ้าบ่ทันได้บีบ
มันเก็บได้จังใดนี่
เก็บได้นาน
มันต้องแช่ตู้เย็นหรือเปล่า
ไม่ค่ะ เก็บได้เป็นปี2 ปีเลย
เขาต้องไปคั่นเธอ
จ้า แต่ถ้าว่าอยากให้เป็นฟองบ่ต้องบีบก็จะเอาใส่ผ้าขาวผ้าขาวมัดใส่หม้อแล้วก็เอาว่างไว้เท่านั้นเลย
ให้มันไหลลง
จ้าเขาจะไม่เป็นฟอง
ธรรมชาติเห็นบ่
จ้า
ถุงหนึ่งมันจักโลนี่
ถุงนึงเหรอ
ไม่ได้เป็นยา
ซื้อไปฝากแม่ย่าปังปอน
ไปบอกกันนะ เกือบ2 โลถุง
เกือบ2 โลเอาถุงไหนนะ
เอาถุงมันพอ2 โลน่ะ
อ๋อถุงพอ2 โล อันนี้หอดตอนนี้ ตามเลยเลยเบิ้งเลยเลยกะ
บ่ถึง
แห้งหน่อยก็เก่า
อันนี้เลยค่ะ ลื่นๆเนี่ย
ขาดหน่อยนึงจ้ะเดินทางมันไป
โอ้ยหลายโพด
เยอะเกิน
นี่คือจะเอา2 โลนะนี่เพื่อนนะเดี๋ยวให้น้องให้ค่ะเอา2 โล
อีกหน่อยนึง
อีกหน่อยนึง
โอ้ยหิว
ตักใส่ไว้กันเลยจ้ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราจะสอน
นอนนี่บ่จะย่ำแรง
เพิ่นก็เฮ็ดของคือดีแท้
เก็บของบ่ คุณน่ะลาดแต่คันไม้อีในลาดนั้น
หลาย
เอาขึ้นฝ่ากันขึ้นมาล่ะเล่นพ่อหรอบ่ลูก เล่นพ่อหรอบ่ครับ เล่นแค่ชั่วโมงนี่แป๊บเดียวค่ะเล่นแป๊บเดียวตอนนี้ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปนี้หรอ
ห่วยมาเหมิดหมองคือยังแต่หินเลยบาดนี้อย่าเรียนเด้อลูกมันสิหินแท่ง โอ้ยตุยตุยตุยมีแต่ในอันหลุม มันยังบ่แม่นยามมันเนี่ยค่ะว่า เดือนหน้าจังสิแม่น น้ำบ่หลายมีแต่น้ำในแอ่งพี่น้อง มีแต่น้ำในแอ่ง ก็เจ้าเที่ยวกันแต่มีแค่นี้ มองมีน้ำมีแค่นี้ค่ะพี่น้อง บ่หลายเนาะ
ไหนวะ อันนี้10 สามดอกต่อครับ
จ้ะ หมกม่วงเฮาอยู่สวนเจ๊ น้ำจิ้มจะเอามายังบ่ได้กินเลย
อันนี้จะคิดตังค์รวมหรือจ่าย
คิดตังรวมค่ะ
อันนู้นที่กลับบ้านแยกไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อย
โอเค
อันนี้ของพี่ตา จักบาทนะ
210 บาท
เดี๋ยวเราไปตั้งก่อนรถถังเขาลงคุยกัน ต้องตกก่อน